สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง Club Friday The Series Hot Love Issue Theory of Love ไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับทุกความรัก ตอนโซ่ทองคล้องใครทางช่องวัน 31 ความรัก 7 ปีของครอบครัวสุขสันต์กลับต้องพังทลายลงเพราะการแย่งชิงที่ไร้ความหมาย สุดท้ายแล้วความสุขของครอบครัวจะมีอยู่จริงไหม ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่สร้างจากเรื่องจริง ผลงานจากค่าย change2561 นำแสดงโดย ไอซ์ อภิษฎา ปีเตอร์คอปไดเรนดัน และพิตต้า ณ พัทลุง โซ่ทองคล้องใจเป็นคำพูดที่ฟังดูเหมือนจะโบราณ แต่ก็ไม่เคยล้าสมัย ความหมายคือการมีลูกจะช่วยเป็นโซ่ทองคล้องรัก ให้ครอบครัวรักกันแน่นแฟ้นมากขึ้น ในประเทศอื่นๆ ก็มีการเปรียบเทียบในทำนองเดียวกัน เช่นในฝรั่งเศสเปรียบลูกเป็นเหมือนปูนซีเมนต์ที่ผนึกครอบครัวไว้ ส่วนในอิตาลีก็เปรียบลูกเป็นเหมือนกาวที่ช่วยยึดทุกคนเข้าไว้ด้วยกัน ในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวความปวดใจของผู้หญิงสองคน ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อรั้งผู้ชายที่ไม่รู้จักพอคนหนึ่ง ทั้งสองคนเชื่อว่าการมีลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจ จะสามารถผูกมัดผู้ชายคนนั้นไว้ไม่ให้ทอดทิ้งเธอไป ผู้หญิงคนหนึ่งคือเมียหลวงที่เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการมีลูก และหวังว่าสามีของเธอจะเปลี่ยนจากผู้ชายเจ้าชู้มาเป็นผู้ชายที่แสนดี ขณะที่เมียอีกคนก็ต้องการเป็นที่หนึ่งและไม่อยากโดนทอดทิ้งอย่างไร้ค่า เธอจึงพยายามทำทุกวิถีทาง การต่อสู้ของผู้หญิงสองคนโดยมีลูกเป็นตัวประกันจะจบลงที่ตรงไหน โซ่ทองที่พวกเธอเลือกใช้เป็นเครื่องมือจะคล้องใจผู้ชายที่ไม่รู้จักพอคนนี้ได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นแค่บ่วงที่มัดเธอเอาไว้ไม่สามารถหลุดพ้นจากความสัมพันธ์อันเลวร้ายนี้ไปได้ ติดตามชมกันได้ในซีรีส์รักที่สร้างจากเรื่องจริง Club Friday The Series Hot Love Issue Theory of Love ไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับทุกความรัก ตอนโซ่ทองคล้องใคร ทุกวันศุกร์เวลา 21:15 น.ทางช่องวัน 31 และรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันวิวออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามและชมกันได้เลย